สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมารีวิวของกันมื้อนี้จูลี่สั่งของมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันหยังเนาะพี่น้องเนาะ สั่งมาจากน้องโรสเด้อค่ะ นี่ มาเบิ่งกันค่ะข้างในว่ามันหยัง ห่อมาสองชั้นเลยค่ะพี่น้อง ห่อมาสองชั้น อีกชั้นหนึ่ง ห่อมาอย่างดีเลยค่ะ ได้อีกชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ห่อมาอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง สามสี่ชั้นแล้วค่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนจูลี่แกะแล้วนะคะพี่น้องนี่ มีอีกชั้นหนึ่งอยู่ค่ะ หลายชั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มาลุ้นกันต่อคิดว่าน่าสิเป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งดู สุดท้ายแล้วยังงวดนี้ น้องเพิ่นย่านมันถุงมันแตกย่านมันแตกย่านมันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ย่านมันมีกลิ่น <laughs> ยังมีอีกอยู่ค่ะ <laughs> ยังมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ ต่อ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  นี่พี่น้อง พอแล้ววันนี้ มาฮอดแล้ววันนี้ จูลี่สั่งใส้กรอกมาจากน้องโรดเด้อค่ะ เห็นบ่เนาะบัดนี้ บ่มีคนถือกล้องให้เด้อค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยว สิได้เอาไปซิมค่ะบ่แม่นหยังดอก นี่ หน้าตาน่ากินมาก ขอบคุณมากค่ะ <coughs> เดี๋ยวซิมแล้วสิบอกรสชาติเด้อค่ะ แซ่บบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่น้องเพิ่นใส่ขนมมาให้นำ น้องมึงแถมขนมมาให้นำ ขอบคุณมากค่ะคุณน้อง พี่ได้ของแล้วนะคะ ห่อมาดีมากเลย เดี๋ยวสิลองซิมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งน้องโรดได้เด้อค่ะ นี่ สงสัยเพิ่นสิแถมมาให้นำอยู่ดอกนี่ เบิ่งทรงอ่ะ โอ้ย ห่อก็ดี แถมของแถมมาอีกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่ไปย่างซิมก่อนเด้อค่ะน้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง ใส้กรอกข้าว ใส้กรอกข้าว ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาล่ะ จูลี่สั่งมาจากน้องโรสเด้อค่ะ ห่อมาดีมาก นี่ทั้งแจกทั้งแถมอีกต่างหาก ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ผู้ใดสนใจก็ลองสั่งมาซิมเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิเอานี่ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้สิเป็นแล้วนี่ เป็นน้ำ เดี๋ยวสิเอานี่ล่ะไปย่างค่ะพี่น้อง อันนี้สิใส่ตู้ไว้ถ้ากินนี่ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ใส้กรอกอีสานเด้อค่ะเด้อ ของน้องโรส นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่มารีวิวเท่านี้ล่ะ ไปย่างกินก่อนค่ะพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ตาลายล่ะ ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองสั่งมาซิมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่อเมริกาก็ได้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกค่ะ นี่ ไปละค่ะ บ๊ายบาย นี่หน้าตาสุกแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากค่ะ สิบอกให้ นี่ แซ่บเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็ลองสั่งนำน้องโรสมาซิมเบิ่งค่ะ ขอตัวกินก่อนเด้อค่ะพี่น้อง น้ำลาย <laughs> น้ำลายย้อยแล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ